คำสั่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปพร้อมกับแสดงข้อมูลออกมาตรง returning ตัวนี้เนาะ ว่ามีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเข้าไปบ้างนะ กด execute ได้เลยตัวนี้นะครับ เมื่อ insert เสร็จเขาก็จะแสดงข้อมูลออกมาว่าเพิ่มอะไรไปบ้างนะเนี่ย auto ไอ ดี ก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ถึงเจ็ดให้เรากด execute อีกครั้งนะครับเขาจะเพิ่มไปอีกชุดหนึ่ง อ่าชุดที่สองนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ ไอ ดี แปด ถึง ไอ ดี สิบสี่ เนาะ จากนั้นให้ทำการ query ตารางดูข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลตรงตรงนี้นะ table query เลือกตาราง history ของเรา จากนั้นก็ย่อหน้าต่างนิดนึง แล้วก็ กด execute เพื่อเลือกดูข้อมูลทั้งหมดนะครับ อ่าก็จะได้ข้อมูลทั้งหมด สิบสี่ แถวเนาะตรงนี้ อ่าตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าไปใช้งานโปรเจกต์แล้วนะครับ ก็นะครับให้ ไปที่หน้านี้เลยนะครับ detail ตัวนี้เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการที่จะเชื่อมต่อนะโปรเจกต์ วี บี หรือ C Sharp ของเราเนี่ย มาที่ฐานข้อมูลออนไลน์เนาะอ่า เปิดโปรเจกต์นะที่ดาวน์โหลดมานะโปรเจกต์ Visual Studio นะครับอ่าตรงนี้เนาะ เปิดด้วย Visual Studio อ่าโปรเจกต์ตัวนี้ใช้ เวอร์ชันสองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะ คลิกขวาเลือก Open with เหมือนเดิมนะ Visual Studio ของเรานะครับตรงนี้ ใช้เวอร์ชันต่ำกว่านี้ไม่ได้เนาะ ต้องใช้ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะ หลังจากที่เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาถ้า คอมพิวเตอร์ของท่านใดเนี่ยขึ้นเป็น Restart Visual Studio with หนึ่งร้อย Scaling แบบนี้นะ ก็กด Restart ได้เลยนะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องกดนะครับผมนะ หลังจากที่เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ Start ได้เลยนะครับตรงนี้ ถ้ามี Dialog แจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าจะเป็นการบอกว่าสวิตช์ ที่ใช้สำหรับการเปิดการเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลหรือเซิร์ฟเวอร์ถูกปิดไว้นั่นเองเนาะก็จะเป็นค่า default นะครับ ก็ให้กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้เกิดจากหน้านี้นะ หน้า Server Setting ของเราตรงนี้นะครับ เนี่ยมันสวิตช์ตัวนี้ถูกปิดไว้นะเขาก็เลย แจ้ง dialog ขึ้นมานะครับผมก็ให้ทำการเปิดได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ จะพบว่าตรงนี้นะเขามีบอกว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เซฟไปก่อนนะตรงนี้ เซฟไปปุ๊บเราจะปรับธีมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันออกแนวมืดเนาะ ก็ไปตั้งค่านิดนึงนะครับไปที่หน้า Home แล้วก็ใช้ Light Theme นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนสีนะครับ ผมใช้สีเขียวแล้วกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ทำการแสดงตัว Navigation Drawer ออกมานะครับ ก็ไปที่หน้า Drawer Setting ตัวนี้